โรงงานไฟฟ้าจากชานอ้อย สร้างรายได้ให้ชุมชน ผลพลอยได้ของชาวไร่อ้อย สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับที่ กระทรวงพลังงานนะครับผลักดันโครงการด้านพลังงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยเม็ดเงินลงทุนมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบสอง ล้านบาท ในจำนวนนี้มีโครงการไฟฟ้าชุมชนที่ภาครัฐ เริ่มนำร่องโดยมีมูลค่าลงทุนรวม สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท และมีกำลังการผลิตรวมที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ ซึ่งมาจากโรงไฟฟ้าพลังงานก๊าซชีวภาพและชีวมวลประเภทละ เจ็ดสิบห้า เมกะวัตต์ โดยในสภาวะที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั่วโลก และยังมีความไม่แน่นอนว่าจะจบสิ้นลงเมื่อใด แต่กลับเป็นที่แน่ชัดว่าหลายธุรกิจต้องเร่งปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกภายใต้วิถีชีวิตใหม่ New Normal นั่นเองนะครับ ในภาคธุรกิจผลิตพลังงานไฟฟ้า โรงงานไฟฟ้าพลังงานชีวมวลเป็นธุรกิจที่มีโอกาสเติบโตรับกระแสธุรกิจยั่งยืน เนื่องจากเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัตถุดิบเหลือใช้ทางการเกษตร สร้างรายได้ให้ชุมชนและลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลเช่นก๊าซธรรมชาตินั่นเองนะครับ สำหรับโรงงานไฟฟ้าชีวมวลนะครับ ก็เป็น โรงงานที่ผลิตจาก ชานอ้อย เป็นส่วนใหญ่นะครับ แกลบนะครับ ไม้สับนะครับ ทลายปาล์มนะครับ กากทลายปาล์มนะครับ ที่ใช้ผลิต ไฟฟ้าชีวมวลนะครับ ก็ถือว่าเป็น อีก สิ่งนะครับ ที่จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรอีกทางด้วยนะครับสำหรับโรงงานไฟฟ้าชีวมวล ซึ่ง โรงงานไฟฟ้าพลังงานชีวมวล ใช้ผลพลอยได้จากการผลิตทางการเกษตรมาเป็นเชื้อเพลิงผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งในปัจจุบันประเภทของโรงงานไฟฟ้าพลังงานชีวมวลสามารถแบ่งออกตามชนิดของเชื้อเพลิงหลัก ได้สองชนิดคือชานอ้อยและแกลบนะครับ ที่มีสัดส่วน รวมกันคิดเป็น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของเชื้อเพลิงทั้งหมด โดยเชื้อเพลิงที่มีการนำไปใช้มากที่สุดคือชานอ้อยนั่นเองนะครับ คิดเป็น ร้อยละ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รองลงมาก็คือแกลบที่คิดเป็นร้อยละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ซึ่ง ก็เป็นอันว่า ชานอ้อยนะครับก็คือผลพลอยได้ที่ใช้ผลิต ไฟฟ้าชีวมวลนะครับส่วนทลายปาล์มไม้สับและเศษวัสดุอื่นๆนะครับ เป็น อยู่ในพื้นที่ที่มีศักยภาพในการลงทุนโรงงานไฟฟ้าพลังงานชีวมวล นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ไม่มีทั่วไปนะครับสำหรับปาล์มและไม้สับนะครับ ไม่เหมือนชานอ้อยและแกลบนะครับโรงงานพลังงานชีวมวลจากชานอ้อย เป็นกำลังการผลิตไฟฟ้าใน ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เนื่องจากเป็นพื้นที่ดังกล่าวมีพื้นที่ปลูกอ้อยจำนวนมากซึ่งทำให้มีชานอ้อยที่เกิด จากการแปรรูปในอุตสาหกรรมน้ำตาลปริมาณมาก โดยปัจจุบันโรงงานไฟฟ้าประเภทนี้ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ที่ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นนครสวรรค์สระบุรีสุพรรณบุรีนครราชสีมาและ จังหวัดเลยนั่นเองนะครับสำหรับโรงงานไฟฟ้าชีวมวล ซึ่ง จากแกบนั้นนะครับก็จะอยู่ที่ภาคเหนือตอนล่างเนื่องจากพื้นที่ปลูกข้าวจำนวนมากในแถบภาคเหนือตอนล่างนะครับ และภาคกลางนะครับ ภาคอีสานบางส่วนด้วยนะครับเช่นจังหวัดสุรินทร์อุบลราชธานีนะครับ ซึ่งโรงงานจาก โรงงานไฟฟ้าชีวมวลที่ทำจากชานอ้อยก็ถือเป็นผลพลอยได้ของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ ซึ่งจะได้รับผลพลอยได้ผลประโยชน์จากพรบฉบับใหม่ที่กำลังแก้ไข อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่รอวันประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษานะครับ ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ของพี่น้องเกษตรกร ชาวไร่อ้อยนั่นเองนะครับในด้านผลตอบแทนจากการลงทุนโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลประเภทที่สร้างผลตอบแทนได้มากที่สุด และคืนทุนได้เร็วที่สุดคือโรงงานไฟฟ้าพลังงานชีวมวลจากชานอ้อย โดยมีอัตราผลตอบแทน เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญาขายไฟ ยี่สิบ ปี นะครับสำหรับการคืนทุนได้เร็วมากนะครับจากชานอ้อยนั่นเองนะครับ โดยสำคัญนะครับต้นทุนเชื้อเพลิงจากชานอ้อยส่วนมากอยู่ในระดับต่ำเพราะเป็นวัตถุดิบที่เหลือใช้จากโรงงานน้ำตาล ซึ่งโรงงานน้ำตาลก็มักต่อยอดธุรกิจไปยังโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลต่อส่วนชีวมวลชนิดอื่นได้แก่แกลบทลายปาล์มและไม้สับโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลจากทลายปาล์มและแกลบมีอัตราผลตอบแทนต่ำลงมาโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับดังนั้น โรงงานไฟฟ้าจากชานอ้อยก็ถือว่าเป็นโรงงานที่ใช้ต้นทุนต่ำแต่ผลกำไรได้ดีนะครับ สำหรับโรงงานพลังงานชีวมวลเป็นธุรกิจที่สามารถผลักดันให้ธุรกิจการเกษตรของชุมชนเติบโตได้อย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับ ก็ถือว่า เป็นผลพลอยได้ของพี่น้องชาวไร่อ้อยอีกทางสำหรับ การผลิตไฟฟ้าชีวมวลจากชานอ้อยนั่นเองนะครับ กับผลพลอยได้นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ